สะโพกน่องสี่ครับเดี๋ยวน่องกับสี่ครับ ดูไหมนะครับ ร้านวสุรัตน์ไก่ทอดหน้าเรือนจำครับผม
ขายส่วนไหนบ้างครับเนี่ย
สะโพกปีกน่องสามอย่างครับ
โอ้ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับราคาตามป้ายครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ราคาไม่เท่ากันครับ
เอามาวันละกี่กิโลครับเนี่ย
เอ่อร้อยครับผม
หลักร้อย
ครับผม
ที่ข่าวลือว่าสองชั่วโมงหมดจริงไหม
จริงครับผมไม่ไม่ลือจริงครับยิ่งถ้าเสาร์อาทิตย์เออวันหยุดวันธรรมดาคันนักขัตฤกษ์ก็จะเยอะเลยลูกค้า